สวัสดีครับ วันนี้นี่ที่ที่ที่วัด ม่วงชุนนะครับ ไปดูเลยนะครับ มา อ๋อ มาก่อนใครหน้าเฮ้ยโอ้ มาก่อนใครหน้า นาคเป็นพญานาคสี เขียวนะครับ สีน้ำเงินด้วย มาดู มาดู ตรงนี้นะครับ โอเค กระถอดอยู่ครับ กระถอดอยู่ค่ะ อืม อืมโอ้ พญานาค แล้วก็และเอาดูอีกดีด้วย โอเคค่ะ ขึ้น อยู่นะครับ และตรงนี้ ตอนนี้ที่วัดพญานาค ดู พญานาค ที่ วัดทรงชมชมหนันละหน้าเป็นพญานาคสี เขียว เขียวกับสีน้ำเงินด้วยนะครับวันนี้ ตรงกันนะครับ คราวนี้นี่ดูพญานาคเก้าเศียรนะครับ ชม ที่อ๋ออ๋อเจอแล้ว ฮู พญานาคใหญ่มากนะครับผู้คนและดูมาดูพญานาคเก้าเศียร องค์ใหญ่ มากมากจัง พญานาค เก้า เก้าเศียร คือ เอว่าพญานาคหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าเศียร มูมูคล้ายกับมูนะ ตอนนี้ และตรงนี้มีตัวอยู่ ไปมันก็เอิม บีบีบีด้วยนะ ขอ โอเคในที่สุดแล้วก็มังกรจีน องค์ตักเออ มังกรดัก ก้นปลอ และส่วนก็คือว่ามังกรจีนสี น่าจะสีเขียวหรือเปล่า คือที่วัดนะคะวันนี้ ก่อนคืนนี้คลิปเราเจอแล้วนะคะวันนี้ทุกคนบ๊ายบาย